โอ้ย โอ้ย มองอะไร
โอ๊ย
แกออกไปขอทานได้แล้ว
เออครับ
ก่อนอื่น ต้องยานอนหลับขนาดแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเข้ามาก่อนครับ
ขอบคุณครับ ที่นี่ใช่เนอร์เซอรี่เลี้ยงเด็กหรือเปล่าคะ
เออใช่ครับ
ที่นี่รับเลี้ยงเด็กอายุเท่านี้หรือเปล่าคะ
เออเดี๋ยวผมลองไปถามผู้จัดการดูก่อนนะครับ เออเชิญเข้าข้างในก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ฮะสวัสดีค่ะ
เออผู้จัดการครับ พอดีว่าเขาพาเด็กมาฝากเลี้ยงครับ
ปะวานของเล่นเต็มเลยไปเล่นไปลูกปะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ รับค่ะที่นี่รับเลี้ยงเด็กค่ะ
ที่นี่น่าจะปลอดภัยใช่ไหมคะ กลัวเป็นเหมือนในข่าวจังเลยอะค่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าของเราอ่ะปลอดภัยแค่ไหน
เออครับ
อ้าว น้องเขาจะไปไหนอะคะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
โอเคไปเข้าไปดูข้างในกันไป
นี่ค่ะตามมานี่ค่ะนี่เห็นไหม เรามีกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถส่องน้องได้ตลอดเวลาเลยนะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะและอีกอย่างนะคะเดี๋ยวจะพามาดู นี่เห็นไหมและอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เรามีขอบกันกระแทกทุกโต๊ะเลยค่ะฉะนั้นน้องโดนก็จะไม่เป็นอะไรมากเลยค่ะเห็นไหมนี่มาดูนี่ค่ะนี่เห็นไหมปลั๊กไฟเราปิดไว้ตลอดน้องจะไม่โดนไฟดูดเด็ดขาดเลยใช่ไหมใช่ไหมครับอืมน่ารักเนี่ยและที่สำคัญนะคะนี่เวลาว่างเราก็จะให้เด็กอ่านหนังสือเด็กสองคนนี้ผู้ปกครองมาฝากไว้กับเรา ผู้ปกครองถึงมั่นใจมาฝากเด็กไว้กับเราไหมคะ
ปะวานอยู่กับพี่เขาที่นี่นะอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ
มาลูกมาเนาะมามามาอุ้ยน่ารักน้องเลี้ยงง่ายจะตายบ๊ายบายคุณแม่ก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณแม่ก่อน
บ๊ายบายกินมีไฟเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายจุ๊บคุณแม่ จุ๊บคุณแม่ไหมจุ๊บ ไม่ต้องห่วงนะคะ โอ้ยเหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทโอ้ย โอ้ย มองอะไร ไปอยู่กับเด็กสองคนนั้นเลยไปไปพักผ่อนไปไป เกะกะไป โอ้ย หมดเวลาแล้วเก็บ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 เอามานี่ เก็บ นี่ เอานี่ไป แกเอาไปแพ็คของ เตรียมไว้ขายแกมีเวลาหกชั่วโมงฉันต้องเอาแกไปส่งสถานสงเคราะห์เด็กเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกับเงินที่ฉันจ้างแกมาทำ
ครับครับ
ส่วนแก เอามานี่
โอ้ยโอ้ย
แกออกไปขอทานได้แล้ว
เออครับ
และฉันขอย้ำแกอีกครั้งนะแกห้ามไปบอกใครนะว่าฉันบังคับแกมา จำบุญคุณฉันไว้บ้างนะถ้าฉันไม่เก็บแกมาเลี้ยงแกก็ตายอย่างหมาข้างถนนแล้ว
เออครับ
ไป ทีนี้ก็เหลือแค่คนเดียว <laughs> หัวเราะร้อยเด็กน้อย เดี๋ยวจะโดน หัวเราะไปเถอะ สูตรเลี้ยงเด็กขั้นเทพ ไม่มีใครจับได้หรอก
น่าสงสารเด็กคนนี้จังเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างละ
เอาแกยังไม่ไปอีกเหรอ
เออครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วครับ
ได้เวลากินนมแล้วเด็กน้อย ก่อนอื่น ต้องยานอนหลับขนาดแรง แล้วก็นมตาม เรียบร้อยพร้อมดื่ม มาได้เวลากินนมแล้วลูก อืมดูเล่นดิ เละไปหมด เอา กินนม นอน กินนมไป กินเข้าไป
โอ้ยเมื่อย โอ้ย ดูปลาวาฬหน่อยดีกว่า โอ้โห ปลาวาฬหลับสบายเลยอ่ะ เอออย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อยทำงานต่อได้ เฮ้ยใกล้ได้ไปรับปลาวาฬแล้ว ดูอีกสักที สามชั่วโมงแล้วยังหลับอยู่เหรอเนี่ย เอ๊ะแล้วคนนี้ใครอ่ะ
อืม เฮ้ย กดส่งไปให้เขาดูดีกว่า อืมส่งแล้ว
อุ้ย ใครส่งไลน์มา อือหือ เพราะอย่างนี้นี่เองอะถึงได้หลับนาน อินเนอร์เซอรี่เถื่อน รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ไหนไอพี่เลี้ยงโหดอยู่ไหน ประวาน ประวานเป็นยังไงบ้าง ตื่นแล้วเหรอลูก หนูใช่ไหมที่เป็นคนส่งไลน์ไปให้นะ
ครับผมสองคนสุดจะทนแล้วครับ
ลูกน้าปลอดภัยแล้วแล้วหนูสองคนจะเอายังไงกับชีวิตเนี่ย
ผมสองคนก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมขอไปอยู่กับน้าได้ไหมครับ
โอ้ยน้าเลี้ยงไม่ไหวหรอกปาวานคนเดียวก็แย่แล้วถ้าอย่างนั้นน้าขอใช้สิทธิ์โหวตดีกว่า
เป็นเพียงกระบอกอยู่ครับ
ช่วยก็โหวตนะครับ ว่าจะให้ผมอยู่กับน้า
ไก่ผมมันนับ
หรือปล่อยผมไปตามทางแต่วันนี้ผมลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊าย
ปล่อย ผม ตัว กันเด็ก
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับว้าว ไปอยู่กับน้าดีกว่าผมขอไปอยู่กับน้าครับ
อยู่กับน้าไปตามทางหนูเธอตัวมองแม่ทีนึงมองแม่ทีนึงมองกล้องทีนึง หนึ่งสอง
เอาแกยังไม่ไปอีกเหรอ
เออ เขาเอาโทรศัพท์หลบไม่ทัน เอาไหมครับ
เป็นเพียงกระบอกอยู่ครับ
ช่วยก็โหวตนะครับ ว่าจะให้ผมอยู่กับน้า
ไก่ผมมันนับ
หรือปล่อยผมไปตามทาง
ปล่อย ผม เรียกปล่อยผมไปตามทาง
ร้องไห้ฉากหนึ่งนะหนึ่งสองสามร้องไห้ พอ